สวัสดีครับ ผม Newman เจ้าเก่านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงข่าวเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ ที่ว่า LG G2 ได้อัพเป็น KitKat แล้ว ผมเลยไม่รอช้าครับ จริงๆ ผมอัพตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่เพิ่งมารีวิววันนี้ เพราะว่าอยากรู้ว่ามีข้อสีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆ คร่าวๆ ให้ฟังละกันนะฮะ ก็ตัวนี้ LG G2 นะครับน็อกปุ๊บโอเค ตัวนี้เป็น KitKat ละ หน้าตารูปร่างคล้ายๆแบบเดิม เหมือนเดิมเลยดีกว่าครับ จะมีเปลี่ยนไปนิดหน่อย อ่า จุดแรกที่เปลี่ยนนะครับ notification ต่างๆ จากเมื่อก่อนฟันเฟืองอยู่นี้ใช่ไหมฮะ ก็ปรับไปที่ที่มันควรจะเป็นคือด้านบนนี้ กดปุ๊บ setting มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ที่เพิ่มเข้ามา ก็คือที่เห็นนะฮะ ก็คือตัว Cloud Print Cloud Print โอเคแต่ยังไม่มี Service Install โอเค เสร็จแล้วเนี่ย ที่มีเปลี่ยนจากเดิม โอเค ก็มีส่วนของ เดี๋ยวนะครับ เสียง เสียงมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่ตัวนี้มีบั๊กนิดหน่อยคือ ผมว่าบั๊กเนี่ย หลายคนที่อัพน่าจะเป็นก็คือ หูฟัง ถ้าไม่ใช่หูฟัง Quad Beat ที่แถมมาให้จาก LG หรือหูฟังที่เล็กกว่า Quad Beat จะมีปัญหาเสียงรบกวน อย่างเช่นผมใช้หูฟัง Samsung มีปัญหาเสียงรบกวนเหมือนเป็นเสียง noise เล็กๆ ตลอดเวลา ถ้าใช้ Quad Beat จะไม่เป็น อันนี้ยังเป็นปัญหาที่เฟิร์มแวร์ อันนี้ปัญหาที่เฟิร์มแวร์ หลังจากอัพ KitKat แล้ว ส่วนใหญ่จะโดน ส่วนใหญ่จะเป็น เรื่องแบตเตอรี่ แน่นอนว่า KitKat เนี่ย มันสร้างมาเพื่อ device เล็กๆ แต่คือด้วยความที่มัน มันยังใหม่อยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ คือผมคิดว่าแบตมันจะอึดขึ้น แต่ผมกลับเจอประสบการณ์ที่ว่าแบตมันกินมากขึ้นนิดหน่อย แต่กินมากขึ้นนี้ไม่ได้กินแบบที่ไม่จำเป็น หมายความว่า โอเค ชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์นอนตื่นมา อ่ะ อันนี้ยังเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม อันนี้โอเค แต่เวลาเล่นอะไรเงี้ย มันได้ความ smooth ขึ้น แต่ว่ากินแบตเยอะขึ้นนิดหน่อย นิดหน่อย แต่บังเอิญผมสังเกตเห็นไง ก็เลย โอเค เราเห็นก็เลยโอเค กินแบตเยอะขึ้นนิดหน่อย แต่มันได้ความลื่นขึ้น อุ้ยลื่นมหาศาลครับ ลื่นเหมือนลื่นมหาศาลเลย มันจะไม่มีปัญหาเรื่อง Memory Leak ถ้าเกิดว่าใครได้ใช้นานๆ แล้วเปิดแอปที่มีการเปิด service เยอะๆ จะมีปัญหา Memory Leak ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือตัว Home Screen Launcher ตัวเนี้ยจะ restart ตัวเอง อันนั้นคือ Memory มัน Memory มัน leak และหลุดละ มันต้อง restart ตัวเองขึ้นมานะครับ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีปัญหา เล่นก็ยังไม่มีปัญหาอะไร อ่า ไม่มีปัญหาอะไร ลื่นปื๊ดเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามีใครมีซิม True วันนี้ผมไม่มีซิม True ผมลองเครื่องเพื่อนมา มันสามารถเปิดระบบ สี่จี ได้เลยนะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องเปิดใส่โค้ด เปิดเทคนิคนู่นนี่นั่น พอ restart ปุ๊บ สี่จี หาย แต่นี่ไม่เลย เปิด สี่จี ได้เลยผ่านอันนี้เลย ตั้งโหมด Data ธรรมดา แต่ของผมมันไม่ใช่ไอ้ True นะครับ ถ้า Support ปุ๊บ Network Operator เราจะมี สี่จี ขึ้นมา เพิ่มขึ้นมา มี สี่จี ด้านบนขึ้นมา คร่าวๆก็ประมาณนี้ อ๋อ อีกอันหนึ่ง ลอง search คำว่า radio ผม search คำว่า radio ปรากฏว่าเมื่อก่อนจะมีแค่ Tune In อันเดียว อันนี้ปรากฏว่ามี เอฟ เอ็ม Radio แถมมาให้ด้วยนะครับ ก็คือก็ เอฟ เอ็ม Radio นี่คือ Radio ปกติเหมือน Samsung อะครับ ที่เสียบหูฟังแล้วก็ฟังเพลงได้ ใช้คลื่นวิทยุเลยอันนี้ ก็คร่าวๆที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นส่วนของความเร็ว หลักๆซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ระบบ Security ต่างๆ ที่มีการ implement เข้ามา เช่นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใครเคยเป็น ถ้าใครเป็น developer เนี่ย จะรู้ว่าตั้งแต่ สี่จุดสองจุดสอง มั้ง สี่จุดสองจุดสอง ใช่ สี่จุดสองจุดสอง เป็นต้นมาเนี่ย เวลาเราเสียบ debug mode เนี่ย มันจะต้องมีการ authorize หนึ่งรอบ ใช่ไหมฮะ สมมุติในกรณีเครื่องที่เราอยากจะทำ อยากจะใช้ เอ ดี บี อ่ะ ต้อง authorize มันก่อน ถ้าเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสองจุดสอง จะไม่มีการ revoke มันทิ้งนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยมันเราสามารถกด revoke ทิ้งได้ว่า เอ้ย เครื่องนี้เราไม่อยาก authorize มันละ เรา revoke ทิ้งได้ อ่า อันนี้ก็เป็น security ที่มันเพิ่มขึ้นมา ก็โอเค พอสมควรนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าใครเคยเล่น Nexus ห้า จะมีการจะมีโหมดที่เอาไว้สำหรับสวิตช์จาก Dalvik Runtime เป็น Arch ตอนนี้ไม่มี ยังไม่มีใส่ในนี้ ผมจะลองเนี่ย ตอนแรกนึกว่ามันแถมมาให้ เอ้ย ใส่ใส่มาให้ ไม่มี ยังไม่มี ก็คือใครอยากจะลอง Arch ก็ยังคงต้องใช้ Nexus ห้า อยู่นะครับ ไม่ได้เป็นบริษัทเดียวกันก็ตามเถอะค่ะ เขาไม่ได้ใส่มาให้นะฮะ ก็โอเค ก็ทุกอย่าง พวก Developer Mode โดยรวมก็เหมือนเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็โอเค อ่า ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันยังมีบั๊กอยู่ นิดหน่อยก็อย่างที่บอกคือเรื่องเสียง แล้วก็เรื่องอาจจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นิดนึง ที่ผมคิดว่าจริงๆ KitKat มันน่าจะประหยัดกว่านี้ ลองดูแล้วกันครับ ไม่แน่ว่าตัวที่มันอัปเดต on อ่า โอ ที เอ โอ ที เอ อาจจะดีกว่านี้ ดีกว่านี้ หรืออาจจะมี bug fix อะไร whatever แล้วแต่ แต่ว่าทาง แอล จี ไทยเนี่ยเขารับทราบปัญหาเรื่องหูฟังละ ก็หวังว่าจะมีอัปเดตต่อไป ใครบอกว่า แอล จี เนี่ยลอยแพมาตลอด ก็คงต้องคิดใหม่นะครับ ด้วย LG G ทู ตัวนี้นี่เอง โอเค ขอบคุณครับ